สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผม SXmusel แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Anime Vanguard นั่นเอง วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่คือเทนเงินนั่นเองนะครับ ตอนนี้เทนเงินผมก็เป็นร่างแรกอยู่นะ นี่เวลสามสิบหกนะทุกคนก็เดี๋ยวไปทำอีโวดีกว่านะ โอ้ถ้าวันเนี่ยผมก็ฟาร์มมาแล้วนะทุกคนสำหรับอีโวเทนเงินนะ ก็ใช้หนึ่งดาบของมันนะ ก็ใช้เหรียญแรกอยู่ที่หกร้อยแล้วก็ของอีโวดาวต่างๆนะทุกคนก็ไปเก็บกันเองกับหมื่นห้าบาทนะ อีโวทุกคนอีโวเลย เท่มากทุกคนเท่มาก เป็นปานเสียงทุกคนปานเสียง ก็เดี๋ยวไปรีวิวทุกคนก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียม เงินมาทั้งหมดห้าหมื่นบาท แล้วก็วิ่งไปสักแล้วนึงนะ ก็ถึงเวลารีวิวเทนเงินทุกคน เทนเงินเนี่ยราคาอยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะ อันนี้เป็นเลเวลสามสิบหกนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ท่าเนี่ยท่าแรกเป็นการตีวงกลมนะทุกคน เป็นงานพุ่งไประเบิดใส่ ใช่ปะ อืมกระโดดไประเบิดระเบิดใส่นะ damage ที่พันหนึ่งแล้วก็ cooldown เจ็ดจุดสามวิระยะยี่สิบเก้าจุดหกนะทุกคน อัปเกรดขั้นแรกสองพันห้าร้อยเพิ่ม damage เพิ่มอะไรอะลดระยะ อัพขั้นต่อไปสามพันสี่ทุกคนเปลี่ยนท่าเป็น returning slash นะ damage สองพันสอง cooldown เท่าเดิมนะแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบสี่ จุดหนึ่งนะทุกคนอัพเลย ในการตีเป็น เอ โอ อี โคนะ อันนี้ถือว่าดีมากนะทุกคน เดี๋ยวเราดูทุกเราดูมันตีนะ เป็นการเคลื่อนดาบขึ้นไปด้านบนแล้วก็ทำให้ดาบเป็นเหมือนเป็น ดาบตีกันทั้งคู่ใช่ป่ะเนี่ยแล้วก็ปาไปโหเดี๋ยวนะ ตอนนี้ cooldown เป็น ห้าจุดเก้า วิทุกคน ห้าพันสามร้อยนะหกพันสาม เจ็ดพันเก้าทุกคนขั้นที่ห้านะ damage เพิ่มขึ้นเป็น สามพันหกร้อยหกสิบหก แล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดหก วิ ระยะเป็น สามสิบแปดจุดห้า ทุกคน แล้วก็เพิ่มท่า Sting Performance ทุกคนอัพเลย ในการตีทางตรงนะทุกคน เป็นท่าหมุนในอนิเมะใช่ป่ะ อันนี้ผมไม่ได้ดูนะ ไม่ดูเยอะนะคนสำหรับเรื่อง Demon SLAYER ก็อัพขั้นต่อไปใน แปดพันสี่ร้อย ทุกคน แล้วก็อัพขั้นต่อไป เก้าพัน นะ ขั้นต่อไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ทุกคน เป็นท่า Construct Resounding Slash ทุกคน damage หกพัน หกพันสี่ร้อย นะ cooldown เยอะมากทุกคน จากน้อยกลายเป็นเยอะนะทุกคน เจ็ดจุดสี่ วิ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบแปดจุดเก้า นะ ท่านี้จะตีเป็น เอ อี นะทุกคน นี่ตีเป็น เอ อี นี้เลย cooldown จะนานหน่อยนะ แต่ก็โกงอยู่ทุกคน เป็นการระเบิดรอบๆนะ มันจะเป็นท่าในอนิเมะก่อนใช่ป่ะนี่ผมก็จำไม่ได้นะ ผมไม่ได้ดูบ่อย ขั้นต่อไปก็เพิ่ม damage ลดระยะ เอ้ย เพิ่มระยะแล้วก็ลด cooldown ทุกคน หมื่นสองพันสามร้อย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วก็อัพตันนะครับทุกคนอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยหกสิบ นะ cooldown หกจุดหก วิ ระยะ ห้าสิบสามจุดสี่ ทุกคน passive ของมันเนี่ยก็คือ อ่า เป็นการอ่าอะไรเนี่ย God of Slashing ครับทุกคน ไอเอ่อ God of Slash Net ใช่ป่ะ damage แล้วก็ระยะจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แล้วก็มีโอกาสที่จะหลบการโจมตีได้ สามเปอร์เซ็นต์ทุกๆการโจมตีใช่ป่ะ สูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แล้วก็ Rhythm of Battle นะ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ damage หลังจากโจมตีโดย enemy ใช่ไหมทุกคน บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด เอฟ พี ดี ก็คือลดลด cooldown การโจมตี ต่อการโจมตีหนึ่ง อ่าลดต่ำสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ถือเป็นตัวที่โกงมากๆทุกคนสำหรับเทนเงินนะ ทุกคนสามารถไปสุ่มหาได้ทุกคนผมเป็นตัวติด meta เทเลยนะผมว่า โกงกว่าอีนิดดีนะตอนนี้เพราะว่าอีนิดโดน nerf มาใช่ทุกคน damage น้อย เทนเงินอาจจะ damage เยอะกว่าก็ได้นะทุกคนถ้าเกิด damage ห้าสิบเอ้ยเอ่อเลเวลห้าสิบทุกคน แล้วก็ stat ดีกว่านี้นะเพราะว่า stat ที่ผมหามาเนี่ย เป็น stat เอ่อกระจอกกระจอกอย่างทุกคน เนี่ย stat บี ซี ซี นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ